ซีด้วยเหรอ
มีแล้ว
โอ้โหบ้านเต้าเสียแพ้
นะ สวัสดีครับสวัสดีครับมีแล้วมีแล้ว
สุดยอดจริง
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณ นะครับมา น้องปาย เอาไมค์พี่ก็ได้มาเอาตรงนี้นะ
นุกธนดลเอาไม้ของน้ำไปน้ำไป
ให้ผมทำอะไรบ้างครับพี่แปง วันนี้ผมจะได้รับบทเป็นอะไรนะ
เป็นผู้กำกับ มารับบทเลย
ผู้กำกับ
ผู้กำกับ
รอก่อน มีเห็นไหมพระคัมภีร์มาแล้ว
วันนี้นะครับเป็นผู้กำกับนะฮะ
บทผู้กำกับไป
เป็นนักศึกษาฝึกหัดมาเป็นผู้กำกับวันนี้ผมจะให้เป็นผู้กำกับเรื่องราวนั้น เกี่ยวกับ คู่บ่าวสาวคู่หนึ่งนะครับที่ เรียกว่าสาวกำลังอกหักนะครับแต่ว่าภาพนะครับจะตัดไปที่ครอบครัวของ สาวผู้อกหักคนนั้นนะครับน้องปายผมจะให้น้อง นะครับ คิดบทคิดโจทย์เองเลยนะครับตอนนี้เชิญ ครอบครัว ผู้รอดชีวิตครับ
โอเคครับเชิญเลยครับนักแสดง อันนี้คือผมเป็นผู้กำกับเต็มรูปแบบ
ชื่อ
เป็นผู้กำกับครับเป็นผู้กำกับนะฮะ
แล้วใช่ไหมครับ โอเค
ลูกสาวลูกสาว ขัดของละขัดของแนวได้ขัดของละขัดของแนวได้หรือตั้งใจพี่อยากเฉลยตอนเถิงมาเลยถึงมาเลย ฮะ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  เนี่ย
อันนี้คือ ลูกสาว
ลูกสาวแม่อุ่นนะคะลูกสาวแม่อุ่นนะคะ
ลูกสาวอกหักลูกสาวอกหัก
ลูกสาวแม่อุ่นทำไมเฟียพ่อจังเลยเนี่ย ฮะ
มันเคี่ยวได้แม่
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นบทของครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่มีลูกสาว
ลูกสาวอกหัก
อ๋อ
หนีจากแฟนมา ตอนนี้ก็กลับมาอยู่บ้านกับพ่อ เออไม่เจอกันนานให้พ่อให้แม่กอดหน่อยลูก
เอาละ อันนี้คือเล่นตามบท
ฮะ เออกอด
เดี๋ยว
เอาแบบนี้เอาแบบนี้เอากอดสาม
อ๋อเดี๋ยวครับ
ครับครับ
ในบทต้องกอดอย่างนี้เลยเหรอครับ
สมบทบาทเกินไปหรือเปล่าครับ
อ๋อสมบทบาท
ฮะ
ไม่ได้นะครับ
มุมกล้องได้ไหมครับมุมกล้อง ต้องดูมุมกล้องด้วยน้องปายครับดูมุมกล้องด้วยนะ
อ๋อมีมุมกล้องด้วย
อันนี้คือ
อ๋อ มุมกล้องของเรา
นะครับ
อย่าขึ้นจอนะอย่าขึ้นจอนะ
น้องปายสามารถ กำกับบทได้เลยครับ
อันนี้คือครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับที่ลูกสาวอกหักมาใช่ไหมครับ
ใช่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 
ลูกสาวนี่คือ อกหักมาแล้วก็มาพักใจอยู่ที่บ้าน
ใช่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 
แล้ววิธีการปลอบลูกสาวของเราทั้งสองคน
บอกหลายครั้งแล้วว่ารักใครล่ะให้ดูนานๆไม่ใช่เจอแล้วรักเลย
เหมือนพ่อกับแม่หรือเปล่าเนี่ยฮะ
หนูอย่าใจง่ายเหมือนแม่นะลูกนะ
พ่อก็พูดไป ลูกสาวชื่ออะไรคะ
แอนนี่ค่ะ
อ๋อ
ตามบทชื่ออะไร
มิวไง แล้
น้องมิว
วจะได้รับบทเป็นนางเอกต่อไหมเนี่ยชื่อยังจำไม่ได้เลยเนี่ย อ๋อ
เอางี้ครับเอางี้ฉากต่อไปฉากสำคัญนะครับ
แม่ อ่ะ ฉากไหน
ฉากสำคัญคือฉากนี้ จะให้น้องปายเนี่ยกำกับนะครับตามบทที่ผมให้นะฮะ
ได้ครับ
เป็นฉากที่ พระเอกตามมาง้อนางเอกครับผม
เป็นฉากต่อไปฉากที่พระเอกกับ
เชิญ
นางเอกที่เขาจะมาง้อกันครับฉากพ่อกับแม่นี่หมดแล้วครับเชิญ
เวลา หมดแล้วไม่มีคนนั้น
หมดแล้วครับ เอ้ยเดี๋ยวเอาลูกไว้ครับแม่เอาลูกไว้ โอ้นักแสดงเอาลูกไว้ครับแม่ เอ้ยอย่าเพิ่งเอาไป
เดี๋ยวนางเอกเข้ามาครับนางเอกเดี๋ยวอย่านอกบทบาทอย่านอกบทบาท
คือพ่อกับแม่เขาจะเอาลูกไปเลยอ่ะ
ด่วนครับผม
มาเชิญครับมา
เพราะว่าเวลาไม่เยอะนะครับ
อ๋อ
เวลาในคาบนี้ไม่เยอะนะครับน้องปายเป็นบทพิสูจน์นะครับ ก็บทต่อไปนะครับเดี๋ยวผู้กำกับเชิญฝั่งนี้ครับผู้กำกับ
ครับ
นางเอกตรงกลางครับนางเอกตรงกลางนะครับ
อ๋อขอเชิญพระเอก
เชิ ญพระเอกนะครับในบทบาทในฉากต่อไปครับโดยผู้กำกับปายโอริโอครับผม เชิญเลยครับเชิญเลย
พระเอกเราอยู่ไหนเนี่ย
พระเอกอยู่ไหมฮะ
สงสัยจะต้อง
เอางี้เอาตัวพระรองมาก่อนก็ได้เอาตัวพระรองมาพระเอก
คัดเลือกพระเอกไหมเปล่า มีพระรองมาด้วยใช่ไหมครับ
นี่พระรองมาแล้วกันครับพระเอกไม่มานะครับขอตัวพระรองเข้ามาเลยครับ
อ๋อ มาแล้วเหรอครับ มาเชิญ มาแล้วพระรองของเรา เดี๋ยวคุณเป็นหน้าที่พระเอกนะ คุณมายืนอยู่ข้างๆนางเอกเลย
ฮะ
ยืนอยู่ข้างๆนางเอก อันนี้คือผมรับบทมาเป็นผู้กำกับในวันนี้ นางเอกอยู่ตรงนี้ โอเคเป็นฉากแรกจะเป็นฉากที่ นางเอกกับพระเอกจะต้องคุยกัน ถามว่าทำไมนางเอกถึงหนีออกจากบ้าน
อ๋ออันนี้คือผมต้องเล่นใช่ไหม
คุณ ใช่
ให้นุกถามก่อนให้นุกถามก่อน
ใช่นุกต้องเป็นคนถามนางเอกว่า
ครับ
ทำไมคุณถึงหนีออกจากบ้าน ไหนคุณลองทดสอบดูสิ
เดี๋ยวอันนี้คือบททั้งหมดคือพี่แปงเขียนใช่ไหม
พี่แบงค์เป็นคนให้ผมสคริปต์ผมมาเมื่อกี้เนี่ย
ถ้าเล่นเสร็จแล้วมีอะไรก็รับผิดชอบด้วยนะพี่
โอเค อันนี้คือการแสดงครับคือการแสดง ผู้กำกับไปเริ่มครับผม
ไหนคุณลองถามดูสิ inner คุณจะได้หรือเปล่า
ถามว่าไงครับ
ทำไมแฟนของคุณถึงหนีออกจากบ้าน
คุณมิวใช่ไหม
ใช่คือคุณมิว
คุณมิวครับ ทำไมคุณมิวถึงหนีออกจากบ้าน คุณทิ้งผมมาทำไม
ฉันไม่อยากอยู่กับคุณแล้ว
ฉันไม่อยากอยู่กับคุณแล้วอ่ะ
ฉัน ไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้แล้ว
ฉันไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้แล้ว
ไป
แล้วคุณก็จะพูดว่าทำไมล่ะครับผมดูแลคุณไม่ดีตรงไหนหน้าตา inner eyes smile
ครับ
ต้องส่งไปถึงเขานะ
ครับ
ลองดู
ทำไมล่ะครับคุณมิว ผมดูแลคุณไม่ดีตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวคุณพูดตามผมนะครับนะเอาไม้ให้นางเอกของเรานะครับ ก็คุณมันไม่หล่อ
ก็คนมันไม่หล่อ
inner ต้องได้เขาต้องตานี่ต้องส่ง
ก็คนมันไม่หล่อ
ไม่เท่
มันไม่เท่
นอนโกนเสียงดัง
นอนกรนเสียงดัง
ฉันมีคนใหม่แล้ว
ฉันมีคนใหม่แล้ว
เราเลิกกันเถอะ
เราเลิกกันเถอะ
เลิกคุณต้องใส่ inner แรงๆเราเลิกกัน
เราเลิกกันเถอะ
คุณต้องมีการจับมือกันด้วยหน่อย
เดี๋ยวครับ เขายิ้มทำไมเขาบอกเลิก
คุณก็ต้องคิดแล้วเขาดีใจหรือเปล่าเนี่ย
ผมก็พยายามจะไม่ยิ้มเขาก็พาผมยิ้ม
เดี๋ยวลองใหม่นะ
เราเลิกกันเถอะใหม่นะครับ
เดี๋ยวลองเอาเลิกกันเถอะใหม่นะแล้วคุณก็ต้องพยายามส่งไปถึงเขาด้วยนะว่าเราจะพยายามยื้อคนนี้ไว้ไม่ให้เขาไปไหน
เอาอันนี้เถอะอ่ะ ครับ
คุณมิ้วพูดเลยนะครับ ให้คุณนุกลองถามเขาก่อนทำไมเหรอครับผมดูแลคุณไม่ดีตรงไหน
ทำไมล่ะครับมิว ผมดูแลคงไม่ดีตรงไหนอ่ะคุณถึงได้ทิ้งผมไป
คุณมิ้วจะเป็นคนพูดนะครับ ก็คุณมันไม่หล่อ
ก็คนมันไม่หล่อ
คุณมันไม่เท่
คนมันไม่เท่
นอนโกนเสียงดัง
นอนกรนเสียงดัง
ตดเหม็น
ตดเหม็น
เลอออกมามีแต่กลิ่น
อันนี้คุณแล้ว
ฉันมีคนใหม่ไปแล้วเราเลิกกันเถอะ
ฉันมีคนใหม่ไปแล้ว เราเลิกกันเถอะ
คุณต้องยื้อเขาไว้นะ ต้องจับมือเขาไว้หน่อย ต้องล้างเขาไว้ในตามบทมันบอกว่าคุณจะต้อง ล้างเขาไว้
ผมขอจับมือหน่อยนะ
ไปตามบทนะผู้กำกับผมจะสอบไม่ผ่านนะคุณนุกเลย แล้วบทนี้คุณจะต้องถามเขาว่ามีคนที่หล่อกว่าผมอีกเหรอ
ยังมีคนที่หลอกกับผมอยู่เหรอ คุณเลยทิ้งผมไปหาเขา
แล้วคุณตอบไปเลยว่าครับมีสิ
มีสิ
ใครครับเขาคนนั้นเป็นใครบอกผมได้ไหม
เสียแป้งไง
เสียแป้ง เดี๋ยว เสียแป้งเหรอครับใครเป็นคนเขียนบทครับเนี่ย
คิดดีๆเด้อคิดดีๆเด้อคิดดีๆเด้อ
ไปตามบทก่อนไปตาม
เขาหล่อและเขาเท่
บทก่อนอย่าเพิ่ง
เขาหล่อแล้วเขาเท่
ดูแลมิวได้ดีกว่าคุณ
ดูแลมิวได้ดีกว่าคุณ
แล้วคราวนี้คุณนุกธนดลจะเป็นอาการเริ่มง้อเขาแล้วนะครับยังอยากมีเขาต่อไปในชีวิตใส่ inner ของตัวเองเข้าไปคือไม่อยากให้คนคนนี้เขาจากไป มิวผมว่าเราคุยกันดีๆเถอะ
มิว ผมว่าเรามาคุยกันดีๆเถอะ อย่าพูดแบบนี้เลย
คุณมิ้วก็จะพูดว่าไม่ไม่เลิกกันเถอะ
ไม่ไม่เราเลิกกันเถอะ
โอ้โหน้ำเสียงผมยังไปกว่าคุณเลยเดี๋ยว
บอกว่า
อันนี้คือคุณคัดมาดีแล้วเหรอครับเนี่ย
ตกลงอยากเลิกหรือเปล่านี่ตกลงอยากเลิกหรือเปล่า เอาใหม่ครับท่านผู้กำกับเอาใหม่ครับเอาซึ้งๆกว่านั้น
ครับคือไม่ ไม่ไม่เราเลิกกันเถอะ ฟึบลงไปเลย ลองใหม่นะครับ
ไม่ไม่เราเลิกกันเถอะ
inner คือมาแล้วเหรอครับมาหรือยัง อีกรอบได้ไหมครับอีกรอบ
ฉันจะบอกว่าไม่เราเลิกกันเถอะ
แต่ผมยังรักคุณอยู่นะ
และจังหวะนี้นะครับ จะเป็นจังหวะที่คุณนุกธนดล ต้องเข้ามาง้อ จับมือของเขา แล้วก็ จับไปที่ผม จับไปที่ผม โอบกอด มีโอบกอดด้วยเหรอครับพี่แบงค์ ครับครับ
ตั้งใจหน่อยผู้กำกับ
ครับครับครับ
นักแสดงด้วย
จับมือจับมือจับมือหรือยัง จับผม
กล้องดูด้วยกล้องผ่านไหม
มือกล้องผ่าน
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
มุมกล้องยังไม่ได้เลย
เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวคุณต้องส่ง
คุณมีสติหน่อยสิ
เขามาง้อนะ คุณจับมือ จับผม
มิว อยู่กับนุกได้ไหม อย่าทิ้งนุกไปได้ไหม นะมิว นุกขอร้องแหละ
มิวผลักมิวผลักออกผลักออกก่อน
แล้วต่อไปคุณมิวต้องผลักออกผลักเขาออกไปเลยครับ
ผลัก มุมกล้องครับมุมกล้องดูหน่อยผ่านไหม ไม่ผ่านไม่ผ่าน
กล้องยังไม่ผ่าน
ไม่ผ่านครับไม่ผ่าน
เดี๋ยว ผลักเขาออกไปเลยนะครับตอนที่เขาโอบกอดเข้าไปแล้วคุณก็ผลักเขาออกไปเลย
มีน้ำหนักหน่อยผู้กำกับครับ
ก่อนหน่อยนะ
ครับผมโอเค
เวลาพูด inner ดีๆหน่อยนักแสดงด้วย
โอเคเริ่มบทที่ คุณนุกเข้าไป
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
จับมือ แล้วก็จับผมแล้วก็โอบกอดแล้วคราวนี้คุณก็ขัดขืนผลักเขาออกไปเลยนะครับ เริ่มครับ
มิว เริ่มใหม่กับนุกได้ไหม นุกสัญญา ว่าต่อจากนี้นุกจะไม่ให้มันเป็นเหมือนเดิมนุกจะทำดีกว่าเดิม
แล้วคุณมิวก็จะ บอกว่าฉันไม่ไปฉันจะอยู่กับเสี่ยแปงใส่ inner เข้าไปใส่นก
ฉันไม่ไปฉันจะอยู่กับเสี่ยแป้ง
คิดดีๆคิดดีๆคิดดีๆ จะไปจุดเสียแบงค์จริงคิดดีๆคิดดีๆ
กอดไอ้ผ่านหรือยังครับเนี่ยกอดผ่านหรือยังครับ
ตากล้องผ่านไหมครับ
ตะกล้องอีกรอบหนึ่งอ่ะ
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งครับ ไม่ได้แกล้งนะขอดีๆครับ
นุก คือตาม
ยืน
บทที่เขามาบอกผม
ไม่ผมไม่ได้ยินคุณยืนบอกตรงนี้ได้ไหมแล้วก็มองชัดๆได้ไหม
เอ้ย ตามบทคือคุณต้องเข้ามาง้อต้องทำทุกวิถีทางให้เขายอม
คุณยืนอยู่ตรงนี้นะ
อ่ะให้เขายอมกลับบ้านกับคุณ
ไม่ใช่ว่ากอดแล้วหันหน้าหนีมันจะไม่ได้ไง
ก็มันเป็นบทที่
ครับ
พี่แปงเขาฟังมา คุณต้องเริ่มใหม่เลยตั้งแต่ง้อ
โอเคครับ
จับมือจับผมโอบกอดแล้วพยายามยังไงก็ได้ให้เขาคนนี้กลับบ้านไปกับคุณ
ครับ
อ่ะเริ่มครับ
มิว นุกขอโทษ นุกสัญญาว่าต่อจากนี้ นุกจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้มิวมีความสุขนะมิว คือดีกับนุกนะ คนดีของนุก กลับบ้านกับนุกนะ
ครับ
เอาแล้วนะโอเค ง้อเสร็จก็
ง้อเสร็จแล้ว
บ้านด้วยกันนะครับ
ครับ
สุดท้ายแล้วตอนจบคุณจะง้อสำเร็จแล้วก็พาเขากลับบ้านไปพร้อมกัน
ไม่ยิ้มแย้มเลย
เป็นการ จบบริบูรณ์ทั้งนุกและมิวเดินกลับเข้าห้อง
ไปงั้นเรากลับบ้านกัน
เป็นไงบ้างครับตากล้อง
โอเค
ผ่านนะครับผ่าน
ผ่านหรือยังครับ
ไปกลับบ้านกันดีกว่า
มาท่านผู้กำกับครับผม
ครับผม
ทำไมต้อง ไม่มีสมาธิขนาดนั้นด้วย ฮะ
อ๋อ
เป็นไร
คือฉากนี้มันเป็นฉากที่ควบคุมยากครับพี่แบงค์
มันไม่ใช่ดูสีหน้าแล้วเป็นอะไร ไม่เป็นไร
ครับครับครับ
สู้ๆเดี๋ยวค่อยดีเองนะครับ
เสียแปง เสียแปง ดูฉากเมื่อกี้แล้วอยากร้องเพลงนี้จริง
เพลงไหนครับ
ๆยานมุนอุยปุยอยู่เด้อมือแรง ตอนเช้าเขาแต่ง คำลงส่งตัวบ่าวสาว คิดไว้ล่วงหน้า ผ้าปูต้องเป็นสีขาว เสียงอ่อนยาวยาว คือเขาคง กอดกัน
คือ
เขาเป๊ะอยู่แล้วเขาเป๊ะอยู่แล้วเจอุ่นน่ะเจอุ่นเขาเป๊ะอยู่แล้ว
มัน
เจ๊อุ่นคือบทออกประมาณ2 นาทีนะ
ไม่คือผมอยากจะถามว่า ตอนกอดทำไมต้องหันหน้า
คุ้มแล้วมูนี่คุ้ม
อย่าไปหาเห็นลูกเพิ่นนั่นน่ะ ลงไปวัน โอ้
ปัญหาของพวกของเรา ที่เริ่มต้นขึ้นแล้วนะบัดนี้
อย่าเพิ่งไปเคลียร์ปัญหาครอบครัวของเขาเคลียร์ของตัวเองก่อนดีไหม
ตามบทที่ผมเป็นผู้กำกับไง
แล้วคุณไม่ยิ้มแย้มอะไรแล้วเวลาผมกอดคุณทำไมหันหน้าหนีอย่างนี้ล่ะ
คือ skill การกอดนี่คือจะเป็นเรื่องของผู้กำกับอีกอันหนึ่งที่ให้ผมมาอีกที
ผมจะบอกให้ อันนี้มันก็เป็นการแสดงบางสิ่งบางอย่างถ้ามันขัดขืนใจก็บอกเขาไป เข้าใจไหม ไม่ใช่ว่าให้เขาทำให้ พี่แปงบอกมาแล้วคุณก็ทำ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 แล้วมันก็ไม่สบายใจคุณอีกให้ผมไปกอดคนอื่นเนี่ยนะ
ก็ผมเป็นโปรดิวเซอร์ไง ผมต้องเป็นคนสั่ง
ทุกคนน่าจะได้ยินนะฮะ มีกอดอยู่แล้วครับนี่
ไม่ผมก็ถามบทไง ถามบทให้ชัวร์อีกทีนึง
อ่ะแล้วเอาผมถามจริงๆจากใจคุณเลย ผมกอด เขาเมื่อกี้แล้วเป็นไง มันบาดตาบาดใจหรือว่ามันอะไรยังไงไหมเอาพูดออกจากใจคุณเลย มันรู้สึกยังไงอะหรือว่าเฉยๆหรือว่ายังไง
ฮะ ไม่ได้มองไงไม่ได้มองเมื่อกี้มีแต่พี่เขามอง
อ๋อไม่ได้มองด้วย
โอ้ย
ฮะ
หึงแหละดูออก
ไม่หึง ไม่มีใครหึงครับไม่มีใครหึง
ปากแข็งเหมือนกันเลยไปอ่ะ
ฮะ
ใครก็ได้อัดคลิปไปหน่อยเฮิงไหม
ก็
เฮิงไหม
ไม่ครับเห็นเขามีความสุขก็ดีแล้ว
อัดคลิปไว้นะอัดคลิปไว้นะไม่ได้หึงนะเมื่อกี้แล้วก็ส่งมาให้ผมทางแชทผมจะเผื่อกันไว้เผื่อกันตายบนรถตู้
นุก ไปพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้เห็นเขามีความสุขแล้วนะ
อ๋อเห็นเขา
เห็น
มีความสุขก็ดีแล้วครับ
เสียงไอวี่ร้อยมากนี่ตะแหล
เอาไอวี่ออกจากร่างเจ้า โอ้ลูกศิษย์ไอวี่ลูกศิษย์ไอวี่
โอเคนะครับเมื่อกี้ก็เป็นการทดสอบในการacting การแสดงนะครับปลายก็ได้รับบทเป็น
ผู้กินกับ
ผู้กำกับ
ครับ
ผมก็เป็นนักแสดงนะครับผมแต่ว่ารู้สึกว่านุกกับปายเล่นไม่ค่อยสมบทบาทเท่าไหร่แต่ว่าพี่เข้มกับพี่ป๊อปน่าจะสมบทบาทมากเมื่อกี้
ไปแล้วเมื่อกี้ไปแล้วไปดูแลลูกสาว
มา โอเคอันนี้เป็นช่วงผมแล้วไม่รู้ว่าเหลือกี่เพลงน่าจะโดนตัดหลายเพลงแล้วแหละตอนนี้
ฉีดออกไปแล้ว
เพลงแรกของ My Idol ใช่ไหม ผลงานเพลงแรกครับผม